สวัสดีครับ วันนี้เรามากับทริป เสือพับของคนนครนายกครับ อันนี้เข็นขึ้นมาคนแรกครับ
ตามรูปกลับเลย
พี่เปาครับพี่เปา
เห็นมา พับกลับ
ครับขึ้นมาอีกหนึ่งท่านแล้วครับ โอ้ แรงมากครับตอนนี้ขึ้นมาได้ครับ อ๋อไหวไหมครับไหวไหมครับ
เหลือเฟือ
โอ้แน่นอนมากครับ เราจะไปดูอีกหนึ่งท่านครับ ตอนนี้กำลัง เข็นขึ้นมาอยู่ครับ เราจะไปดูโฉมหน้าของเขาครับว่าเขาเป็นใคร ไปดูกันครับ <laughs> นะครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ คุณรู้สึกยังไงครับ กับการปั่นวันนี้ครับ
เหนื่อย ไม่ไหวนะ เอามาทรมานแท้ๆเลย
นี่ครับ ทางชันครั้งแรกของเวกเตอร์ครับ
สบายมากครับ
ไหวไหมครับ
ไหวครับ
อ๋อสุดยอดครับ นี่ท่านประธานเห็นคงจะดีใจมากครับ <laughs> ท่านประธานอัดครับ ไหวไหมพี่
เยี่ยม
อ๋อไม่พูดอย่างอื่นหรอกครับ เอ๊ะมีคำเดียวเองนะ <laughs> เราจะไปดูท่านต่อไปครับ จะไปดูสุภาพสตรีอีกหนึ่งท่านครับ ตอนนี้ที่กำลังเข็นขึ้นมาครับ
ปั่นดิต้องปั่น
พอผ่านกล้องปุ๊บโดดขึ้นรถทันทีครับ ระวังตกล่องนะครับ ระวังตกล่อง โอ้สุดยอดมากครับ นี่ ดูดิครับจะถึงข้างบนไหม ลงแล้วครับ <laughs> ได้ประมาณ20 เมตรครับ ไปดูท่านต่อไปครับ ตอนนี้พี่เขามาแล้วครับ เป็นหนึ่งท่านที่ถอดเสื้อครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ วันนี้รู้สึกไงครับพี่
สุดยอดครับเจอที่ผมพวกพี่เขา
สุดยอด
จะตายครับ
อ๋อทริปแรกของพี่ครับ ไม่ว่ากันครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนหน่อยครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วครับ เรายังอยู่กันที่ เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ บรรยากาศยามเย็นนี้ ค่อนข้างสวยงามครับ มีหมอกบ้าง อยากให้ท่านที่ยังไม่เคยสัมผัสนะครับ ลองมา สัมผัสดูครับ
อย่าติดผมไปนะ
บรรยากาศค่อนข้างสวย เราไปทักทายสมาชิกด้านบนหน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยพี่ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
จะไปชี้
จะไปฉี่ไหนล่ะสัมภาษณ์ก่อน เดี๋ยวฟ้องประธานเลย เดี๋ยวฟ้องประธานเลย เดี๋ยวประธานไม่อยู่เนี่ย
ขอพักกับยาวๆหน่อยได้ไหม พักนู้น พี่ขี่มาเฮ้ยแล้วผมมาค้างผมจะปลดตรงไหน
ไปไหนบอย ต่อได้
ฮะ
ต่อได้ เป็นไงบ้างวันนี้มากับแก๊งเสือพับ
บายชิวๆไม่ได้เหนื่อยเลย ถ้าประธานเขาไม่มาผมไม่เหนื่อยหรอก
เหรอประธานไปไหนอ่ะ
อาบไปอาบไปอาบ
อาบอะไร
อาบอบอาบอบ หาพี่
เออ